ใครเล่าพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหน มีใครได้เห็นได้ยิน
สัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในการทำงาน สีถูกใช้เป็นสัญลักษณ์เพื่อสื่อสารให้ผู้ปฏิบัติงานเกิดความระมัดระวังในการทำงาน อันจะนำไปสู่ความปลอดภัยในการทำงานมากขึ้น โดยใช้ทาตามวัสดุ อุปกรณ์ ท่อ เครื่องจักร หรือเครื่องหมายต่างๆ ที่มีโอกาสเกิดอันตราย สีที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยมีดังนี้
หนึ่ง สีแดง หมายถึง หยุด อันตราย ไฟ หรือลักษณะงานที่เกี่ยวข้องกับบริเวณที่มีอันตรายสูง ระบบดับเพลิงและอุปกรณ์หยุดฉุกเฉินของเครื่องจักรกลต่างๆ ตัวอย่างการใช้งาน ใช้เพื่อแสดงเครื่องหมายหยุดต่างๆ หรือเครื่องหมายห้าม เช่น ห้ามใช้ลิฟต์กรณีเกิดไฟไหม้ ห้ามหยอดน้ำมันขณะเดินเครื่องจักร ห้ามใช้น้ำดับไฟ จะใช้สัญลักษณ์ที่มีสีแดงทั้งสิ้น สอง สีน้ำเงิน หมายถึง ข้อบังคับให้ปฏิบัติตามหรือพึงระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะอาจจะเกิดอันตรายในปฏิบัติในการปฏิบัติงานได้ ตัวอย่างการใช้งาน ใช้เพื่อแสดงเครื่องหมายต่างๆ ใช้เพื่อแสดงเครื่องหมายบังคับต่างๆ หรือเครื่องหมายให้ปฏิบัติตามและอธิบายถึงการป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้น เช่น ต้องสวมหมวกนิรภัย ต้องสวมหน้ากากนิรภัย ต้องใช้เข็มขัดและเชือกนิรภัย เป็นต้น สาม สีเขียว หมายถึงสภาวะความปลอดภัย ตัวอย่างการใช้งาน ใช้เพื่อแสดงทางหนีไฟ ทางออกฉุกเฉิน ฝักบัวชำระล้างฉุกเฉิน หน่วยงานปฐมพยาบาล หน่วยกู้ภัย เครื่องหมายสารนิเทศเกี่ยวกับภาวะความปลอดภัย เช่น ชำระล้างดวงตาฉุกเฉิน โทรศัพท์ฉุกเฉิน น้ำใช้สำหรับดื่ม เป็นต้น สี่ สีเหลือง หมายถึง การเตือนให้ระวังอันตรายหรือบ่งชี้ว่ามีอันตราย อุตสาหกรรมบางประเภทอาจใช้สีส้มแทนสีเหลือง ตัวอย่างการใช้งาน ใช้แสดงวัตถุหรือสารเคมีที่บ่งชี้ว่ามีอันตราย เช่น ไฟ วัตถุระเบิด สารกัมมันตรังสี วัตถุมีพิษ สารเคมี หรือเขตอันตราย ทางผ่านที่มีอันตราย เครื่องกีดขวาง และเครื่องหมายเตือนภัยต่างๆ เช่น ระวังอันตรายจากกรดเคมี ระวังอันตรายจากเชื้อโรค ระวังอันตรายปั้นจั่นเหนือศีรษะ เป็นต้น ประเภทของเครื่องหมายความปลอดภัย เครื่องหมายความปลอดภัยที่ใช้ในการปฏิบัติงานแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง เครื่องหมายความปลอดภัยแบบสัญลักษณ์ หมายถึง เครื่องหมายความปลอดภัยที่ใช้สัญลักษณ์ภาพหรือสัญลักษณ์สีในการสื่อความหมายตามที่ต้องการ สัญลักษณ์ภาพที่ใช้ดูแล้วต้องเกิดความเข้าใจง่ายที่สุด และเป็นสัญลักษณ์ภาพที่เป็นสากล สอง เครื่องหมายความปลอดภัยแบบข้อความ หมายถึง เครื่องหมายความปลอดภัยที่ใช้ตัวอักษรในการสื่อความหมายตามที่ต้องการในสภาพการใช้งานจริงนั้น อาจใช้เครื่องหมายความปลอดภัยแบบข้อความ ร่วมกับแบบสัญลักษณ์เพื่อให้เกิดการสื่อความหมายเกิดความชัดเจน และตรงความหมายที่ต้องการสื่อจริงๆ เป็นต้น รูปแบบของเครื่องหมายความปลอดภัยแบบสัญลักษณ์ หนึ่ง เครื่องหมายห้าม รูปแบบ วงกลมมีแถบตามขอบและแถบขวาง สีพื้นขาว สีของแถบตามขอบและแถบขวางแดง สีของสัญลักษณ์ภาพสีดำ สอง เครื่องหมายบังคับ รูปแบบวงกลม สีพื้นฟ้า สีของสัญลักษณ์ภาพขาว แสดงสัญลักษณ์ภาพไว้ตรงกลางของเครื่องหมายความปลอดภัย พื้นที่ของสีฟ้ามีอย่างน้อยร้อยละห้าสิบของพื้นที่ทั้งหมดของเครื่องหมายความปลอดภัย สาม เครื่องหมายเตือน รูปแบบสามเหลี่ยมด้านเท่า มีแถบตามขอบ สีพื้นเหลือง สีของแถบตามขอบดำ สีของสัญลักษณ์ภาพดำ แสดงสัญลักษณ์ไว้ตรงกลางของเครื่องหมายความปลอดภัย พื้นที่ของสีเหลืองต้องมีอย่างน้อยร้อยละห้าสิบของพื้นที่ทั้งหมดของเครื่องหมายความปลอดภัย ในกรณีใช้แสดงสารกัมมันตรังสี ให้ใช้สีสัญลักษณ์ภาพสีม่วงแดง สี่ เครื่องหมายสารนิเทศเกี่ยวกับสภาวะปลอดภัย รูปแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้า สีพื้นเขียว สีของสัญลักษณ์ขาว แสดงภาพไว้ตรงกลางของเครื่องหมายความปลอดภัย พื้นที่ของสีเขียวต้องมีอย่างน้อยร้อยละห้าสิบของพื้นที่ทั้งหมดเครื่องหมายความปลอดภัย